สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ โอ ที นิดนึง ฟังดีๆนะ คันนี้นะ คันนี้อยู่ระยอง ระยองใช่ไหม
อ่า
มารับรถที่พัทยา แล้วก็ตีมาร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ปทุมธานี
อ่า
รวมกิโลเอาละกันว่ากี่ร้อยกิโล
สองร้อยไปกลับสี่ร้อยกิโลอ่า run-in เลยสี่ร้อยกิโลแล้วอ่ะ
run-in เพิ่งรับรถวันนี้เลย
อันนี้
แล้วก็มาเข้ามาติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ รีวิวให้ดูค่ะ การเก็บงาน การเดินสายไฟ เออ ลืมบอกรุ่น Tmax สองพันยี่สิบสอง
อืมตัวท็อปเลยล่าสุด
อ่า ตัวท็อปล่าสุดเลยนี่นะคะ การเก็บงานการเดินสายไฟ เหลือถักเปียอย่างเดียวแหละที่ทำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะพี่ขวัญเห็นไฟหรือเปล่าไม่เห็นละสิว่าติดตั้งตรงไหน
เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวเรารีวิวแสงไฟกันด้านนอก แต่อันนี้รีวิวให้ดูก่อนว่าการเก็บงานการเดินสายไฟเป็นยังไงอ่ะให้ดูนิดนึงก็ได้เฟี้ยวอ่าพี่ขวัญเปิดไฟให้ดูหน่อย
อืมที่บอกนี่แหละ เพราะมึงรีวิวไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้ ยังยังไม่ได้รีวิวนอก
ตั้ง
อ๋อโอเค ต้องด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันแล้วกันค่ะ
เพราะเพราะนี่แหละ
เอาละค่ะ เราติดตั้งเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็รีวิวการเก็บงานการเดินสายไฟเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ตั้งไฟเรียบร้อยหมดแล้วกับเจ้า Tmax สองพันยี่สิบสอง ลำคันนี้เลย พี่ขวัญตั้งไฟเรียบร้อยแล้ว เปิดสีขาว
สี่สิบวัตต์ก็พอแล้วไหว
อ่า เห็นไหม สี่สิบวัตต์ก็สว่างโล่และอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังค่ะนะ
ดูก่อนไฟไฟติดตรงไหนเห็นปะเห็นไฟไหมติดไหน
เดี๋ยวเดินไปดูด้านหลัง
นี่ใต้คางเลยเป็นไง
สุดพลังเห็นปะแล้วก็มีไฟสีฟ้าใต้น้ำไปด้วย นี่
ดูข้างหลังนะ
อ่า นี่นะคะ เปิดสีขาว ป้าขออนุญาตค่ะ เปิดสีขาวพาร์คไฟสูงขอทางได้เลย เดี๋ยวต้องสตาร์ทรถ อ่า เปิดสีขาวพาร์คไฟสูงขอทางได้เลย เปิดไฟสีเหลืองค่ะ ไฟเหลืองคือไฟสูงนะคะ พาร์คไฟสูงขอทางได้เลยค่ะ ไม่เปิดไฟอะไรเลยค่ะ พาร์คไฟสูงขอทางได้เลย หรือจะเปิดยิงยาวๆ รถสวนมาปิดให้เขาได้เช่นกันต้องไวๆเพราะว่าป่าเขามาแล้วบ้านหลังนู้นแต่ไม่เป็นไรรู้จักกัน เอาละแล้วก็พร้อมกับติดตั้งไฟใต้ท้องกันน้ำไปด้วยเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยเนาะอ่าเอาละค่ะ ลูกค้าท่านใดค่ะ สนใจอยากติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์หรือไฟรายการอะไรจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยที่เพจขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะป้ายยังแดงอยู่เลยเห็นหรือเปล่า โอเค วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยที่ไว้วางใจเชื่อใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ